หก อาการของผิวขาดน้ำทำหมดสวย ต้องบอกเลยว่าความสวยใสก็มาด้วยความที่ผิวเราเนี่ยดูหน้าเด้ง เต่งตึง เปล่งปลั่ง สดชื่น สดใส มีความมีน้ำมีนวลนะคะ ถ้าผิวขาดน้ำอ่ะมันจะต่างยังไงกับผิวแห้ง เพราะบางครั้งเนี่ยตอนนี้อากาศมาละ อากาศหนาวๆมา เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นผิวแห้งหรือผิวขาดน้ำกันแน่ วันนี้จึงจะมาแบ่งปันนะคะกับ หก อาการตรงนี้บ่งบอกเลยคุณเป็นผิวขาดน้ำรู้ก่อน ก่อนที่ผิวจะพังนะคะ หรือว่าหมดสวย อาการแรกค่ะ นั่นก็คือการที่ผิวของเราเนี่ยลอกเป็นขุย มันแห้งด้วย แล้วก็ลอกเป็นขุยด้วย มันอาจจะดูแล้วว่า เออ มันเพราะอากาศหรือเปล่า อ่ะ ลองฟังดู มันขาดความชุ่มชื้นนะคะ ผิวขาดน้ำคือผิวที่ขาดความชุ่มชื้น ไอ้แห้งลอกเป็นขุยนี่คืออาการบ่งบอกอาการแรกค่ะ อาการถัดมาอาการที่สอง บางวันอยู่ดีๆผิวหน้าก็มัน บางวันอยู่ดีๆผิวหน้าก็กลับแห้งซะงั้น มันจะมีอาการแบบนี้ซึ่งต่างกับคนที่ผิวแห้งนะคะ ผิวแห้งนี่เขาแห้งไปเลย ไม่มีอาการที่จะกลับมาผิวมันได้ แต่ถ้าคนผิวขาดน้ำมันเอาอะไรแน่ไม่ได้ บางวันแห้ง บางวันมัน ลองดูค่ะ คุณเป็นแบบนี้หรือไม่ บ่งบอกอาการที่สามนะคะ ก็คืออาการที่คุณเนี่ยทาแป้งไม่ติดเมคอัพไม่ทน แต่งอะไรไปก็ดูมันหลุดล่อนง่ายเหลือเกิน อันนี้เลยมาเลยเป็นผิวขาดน้ำ อาการที่สี่นะคะ ก็คืออาการที่คุณทาครีมแล้วไม่ซึม อ่า ไม่ซึมคือทาเข้าไปปุ๊บมันกองเหนียว เปลอะเลย เคลอะอยู่ข้างหน้า ลอยย่องเลยนะคะ มันย่องอยู่ข้างหน้า ไม่ซึมเข้าผิวนี่แหละค่ะ เรียกว่าผิวขาดน้ำ และข้อที่ห้านะคะ ลองสังเกตอาการดูว่าหน้าเราเนี่ยมันอิดโรย หน้าเรามันไม่สดใส มันไม่สดชื่น มันไม่เปล่งปลั่ง แล้วก็ดูแล้วไม่มีน้ำมีนวล ดูหมองๆนะคะ ก็เรียกว่าผิวขาดน้ำเช่นกัน และอาการสุดท้ายนะคะ ก็คืออาการที่แพ้ง่าย ขึ้นผื่นด้วย ขึ้นจ้ำแดงด้วยและถ้าใครมีอาการแบบนี้ที่เป็นผิวขาดน้ำ สิ่งที่คุณควรทำคือ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ความชุ่มชื้นไม่ใช่แค่ความชุ่มชื้นที่เคลือบภายนอกทาโบกๆ น้ำมันลงไป ทาโบกๆ ครีมหนาๆลงไป มันไม่สามารถจะช่วยได้เต็มที่นะคะ เพราะผิวขาดน้ำมันอยู่ข้างในด้วย ข้างในผิวของเราไม่กักเก็บน้ำ สิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยคือต้องดูแลทั้งภายในภายนอก วันนี้เราจะมาแนะนำด้วยนะคะ ก็คือเราต้องปรับเลยตั้งแต่ข้างใน ดื่มน้ำให้มากพอวันละ สองถึงสาม ลิตร อันนี้ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นจากข้างในละ และประการต่อไปให้เรานะคะเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้า ซึ่งสำคัญมากๆ คนที่ผิวขาดน้ำมันไม่กักเก็บน้ำ ถ้าคุณไปใช้สารชะล้างเช่นสาร เอส แอล เอส เอส แอล อี เอส สารเพิ่มฟองเยอะๆ ฟอกออกมาแล้วฟองฟอดๆนี่แหละค่ะ มันจะยิ่งชะล้างเรื่องของไขมัน ความชุ่มชื้นออกจากผิว ทำให้ผิวของคุณเนี่ยมันยิ่งแห้งลง และก็กลายเป็นผิวที่ค่อนข้างจะแพ้ง่ายระคายเคืองง่าย อย่างที่บอกว่าผิวขาดน้ำเขาจะระคายเคืองง่าย มีผื่นขึ้นง่าย ลองดูคุณต้องปรับค่ะ ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าใช้แบบที่ไม่มี เอส แอล เอส ไม่มี เอส แอล อี เอส ก็คือสารซัลเฟต สารเพิ่มฟองนั่นเอง เลี่ยงไปเลยไม่ต้องใช้ ใช้แบบชนิดนะคะ ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าจะเป็นโฟมหรือเป็นสบู่ก็ได้ ชนิดที่ไม่มีฟอง แต่ต้องบอกก่อนหลายคนก็กังวลว่าไอ้ชนิดไม่มีฟองแล้วมันล้างหน้าสะอาดไหม การที่ไม่มีฟองนะคะ สามารถจะเลือกได้ ถ้าเกิดเป็นชนิดที่เป็นสบู่อะเกดยกตัวอย่างละกัน เกดเองใช้ตัวนี้ สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY เขาไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง แต่ฟองที่เขามีเนี่ยจะมาจากน้ำมันธรรมชาติ เป็นน้ำมันสามตัวนะคะ น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว น้ำมันละหุ่งที่ผสมเป็นสูตรของ KETHY พอฟอกออกมา ฟองจะได้มันได้นุ่มๆ เนียนๆ และก็เนี่ยคุณฟอกสบู่ใส่มือนะคะ จะเห็นฟองโฟมเนี่ยมันนุ่มๆเลย แล้วเอาโฟฟองตรงเนี้ยมาล้างหน้า หน้าที่ได้หลังจากล้างเสร็จไม่แห้งตึงค่ะ นุ่มขึ้นด้วยข้อนี้คุณเลือกได้นะคะ ไม่ใช่ว่าการทำความสะอาดโดยไม่มีสารเพิ่มฟอง ไม่มีเคมีแล้วจะไม่สะอาดไม่จริงค่ะ เพราะว่าการทำความสะอาดคุณเพิ่มอีกขั้นตอนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าผิวขาดน้ำผิวแห้ง แต่คุณทากันแดด คุณทาเมคอัพ คุณทารองพื้นหรือว่าทาแป้งนะคะ มีการตบแป้ง ทาลิปสติกต่างๆ ต้องซื้อ cleansing มาใช้ ตรงนี้ต้องเน้นย้ำ เพราะว่าการทำความสะอาดด้วยสบู่ด้วยโฟม แค่นี้มันเอาไม่อยู่ค่ะ ก็หา cleansing มาใช้ ถ้าเกิดเป็นผิวที่ค่อนข้างจะแห้งขาดน้ำ อันเนี้ยคุณเลือกเป็น cleansing milk ก็ได้ เป็นน้ำนม อ่า พอหยดน้ำนมมาค่อยๆนวดไปที่ใบหน้า และถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าน้ำนมยังทำความสะอาดไม่ออกหมดจดยังไม่ดีพอ เพราะว่าคุณทาประเภทเมคอัพที่มันติดทนมากๆ อันนี้แนะนำเลยก็เพิ่มอีกขั้นตอนหนึ่งเป็น cleansing แบบน้ำ micellar water มาเช็ดเฉพาะจุดอย่างเช่น อายไลเนอร์ หรือว่าจุดที่คุณลงประเภทรองพื้นที่ติดทนติดแน่นนะคะ ก็จะช่วยได้เบามือที่สำคัญต้องเบามือด้วย เพราะว่าถ้าทำแรงทำอะไรที่มันขัดถูแรงๆ ส่งผลค่ะ ผิวหน้าก็จะยิ่งระคายเคืองยิ่งแห้ง ฝ้าที่มีมันก็กลับพรึบขึ้นมาอีก แห้งอีก หน้าก็หมองอีก มันก็วนเป็นวงจรเลยนะคะ ถัดมาสิ่งที่ต้องทำกับผิวขาดน้ำคือเลือกค่ะ เลือกผลิตภัณฑ์บำรุงที่ช่วยเติมน้ำให้ผิว ช่วยกักเก็บน้ำให้ความชุ่มชื้นตรงนี้ก็คือมากกว่าการที่เป็น moisture ธรรมดานะคะ moisture คือสารให้ความชุ่มชื้น เช่นพวกกลีเซอรีนพวกนี้จะอยู่ได้ไม่นาน อ่ะคุณก็เลือกเป็นประเภทไฮยาลูรอนก็ได้ หรืออีกชนิดหนึ่งที่เกดอยากแนะนำ ซึ่งในตัวเซรั่มขวดนี้มีนะคะ และเกดเองก็ใช้มาเพราะว่าต้องบอกเลยว่าวัย สี่สิบ กว่าๆอย่างเงี้ย มีปัญหาผิวขาดน้ำกันหลายคนมากๆ และเกดเองใช้ตัวนี้มันจะมีแซคชาไลไอโซเมเรต ก็คือจะเป็นโครงสร้างเหมือนกับตัวคาร์โบไฮเดรตก็บอกเลยเป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ จะช่วยกักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อันนี้เยอะพอเลยค่ะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงมากกว่ากลีเซอรีนด้วยซ้ำ และเวลาใช้เขาจะช่วยนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิว ยกกระชับผิวด้วย ริ้วรอยคุณก็จะลดลง ถ้าเกิดว่าผิวของคุณถูกเติมให้เต็ม แล้วก็ฟื้นฟูอิ่มน้ำ อ่ะ ผิวก็จะร่องลึกต่างๆ มันก็จะดีขึ้น และส่วนสำคัญไฮยาลูรอนในนี้มีด้วย เพราะว่าไฮยาลูรอนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของเพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มความชุ่มชื้น ใครที่มีผิวขาดน้ำ ผิวแห้งนะคะ เกดแนะนำเลย และส่วนมากผิวแห้งก็ตามมาอีกด้วยเรื่องอะไร ฝ้าอีก กระอีก ว่าจุดด่างดำ ความหมองคล้ำริ้วรอย บางทีมาครบเซตเลย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ เขาคือเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้เขาจะมีสารสกัดธรรมชาตินะคะ ที่ไปช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน พวกฝ้ากระที่มันขึ้นอยู่ตามโหนกแก้ม สันจมูกก็ดี บางคนขึ้นแถวหน้าผาก หรือว่าเป็นหนวดนะคะ ก็จะจางลง ค่อยๆจางลงอย่างปลอดภัย แต่ละเคสอาจจะเร็วช้าต่างกัน เนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยมีฝ้าลึกฝ้าตื้นต่างกันนะคะ ซึ่งถ้าใครได้ลองเนี่ยก็จะรู้เลยว่าประมาณหนึ่งเดือนฝ้าจะดูแล้วค่อยๆจางลง อย่างปลอดภัยผิวไม่แห้งไม่ลอก เพราะว่าตัวนี้ไม่มีสารที่ไปกัดลอกนะคะ ไม่มีไฮโดรควิโนน ไม่มีตัวสเตียรอยด์ แล้วก็ในเรื่องของปลอดพวกนี้ตะกั่วไม่มีค่ะก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย และก็ยังช่วยยกกระชับด้วยด้วย Wrinkle Fill สารตัวนี้สำคัญนะคะ ใครมีริ้วรอยหรือว่าวัย สี่สิบ บวกแบบเนี้ย อ่า เน้นเลยว่าต้องไปหาอะไรที่มันเป็น anti aging อีก เกดก็เลยผสมลงมาในนี้เลย เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเรารู้ว่าต้องตอบโจทย์ทั้งเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอยก็มาอีก จะให้ทาหลายขวดหลายอย่าง บางทีมันเยอะมากก็จะมีตัว Wrinkle Fill ในนี้ไปช่วยลดริ้วรอยร่องลึกต่างๆ ให้มันตื้นขึ้น เห็นผลขึ้นภายใน สี่ สัปดาห์ค่ะ รวมไปถึงตัวอัลลาโทอิน วิตามิน บี สาม บี ห้า ด้วยที่ลดอาการแพ้ อาการระคายเคือง อาการที่เห่อแดง แสบแดง แสบผิวเวลาออกแดดนะคะ ก็มีเซรั่มตัวนี้ช่วยได้ โดยที่ทาเช้าเย็น เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด ตอนเย็นก็ cleansing หน้าเสร็จล้างหน้าเสร็จก็ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่เรามีฝ้ามีกระถัดมานะคะ อีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญเช่นกันก็คือขั้นตอนการ อ่าทากันแดด เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ทราบว่าในผิวขาดน้ำเนี่ยเราควรจะไม่ปล่อยนะให้ ยู วี มันทำร้ายผิวให้มันแห้งลงแห้งลงผิวก็คุณจะยิ่งกร้านนะคะ การทากันแดดสำคัญมาก ถ้าทาผิดวิธีเท่ากับไม่ได้ทาไม่มีประสิทธิภาพเลย ดังนั้นกันแดดต้องทาให้ได้ถึงสองข้อนิ้วชี้แบบนี้ในตอนเช้า หลายคนถามไม่เยอะไปหรือ ถ้าคุณทาน้อยกว่านี้ เอส พี เอฟ ไม่ได้ตามข้างขวดเลยค่ะ คุณซื้อมา เอส พี เอฟ ห้าสิบ แต่คุณหดทาเหลือแค่ข้อนิ้วเดียว ก็จะได้แค่ครึ่งเดียว มันกันแดดไม่ได้ และกันแดดได้ไม่ยาวตลอดวัน อ่ะ มาเลย สองข้อนี้แบบนี้วิธีใช้นะคะ ถ้าใช้แบบครีมแบบหลอดอย่างเงี้ย เราบีบมาทีละหนึ่งข้อนิ้ว ทารอบแรกก่อน ให้มันกลืนหรือว่าซึมเกลี่ยจนเข้าผิวปุ๊บก็ตามอีกข้อนิ้วหนึ่ง ทาทับเป็นเกราะคุ้มกันถึงสองชั้น และพยายามทากันแดดให้ได้ทุก สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่แบ่งปันกันนะคะ สำหรับใครที่มองหาอากันแดดจะมีตัวไหนช่วยได้บ้างในเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นไปด้วยในตัว ตัวนี้ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก เขามีบำรุงในตัวด้วย จะมีน้ำมันมะพร้าว น้ำมันเมล็ดอัลมอนด์ shea butter แล้วก็วิตามิน บี สาม เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวโดยไม่เหนียวเหนอะหนะใครเคยใช้กันแดดที่มันเหนียว มันเหนอะตัว มันแบบทาเข้าไปแล้วเนี่ย มันเหนอะหนะผิว เปลี่ยนใหม่เลย ตัวนี้ซึมไวมากๆ แล้วก็เป็นเนื้อ บี บี ที่เข้าได้ทุกสีผิวนะคะ ไม่ต้องมานั่งเทียบสีอะดำไปขาวไปทาแล้ววอกไปเขียวไปไหม ไม่เลย เพราะว่าตัวนี้เป็นสีเนื้อเนื้อ ทาไปปุ๊บเข้าได้กับสีผิวเรา อันนี้นะคะ เกดเองก็ทาหลังจากเซรั่มก็จะได้หน้าที่เนียนๆ และก็กลืนเข้าสีผิวของเราได้ง่ายๆค่ะระหว่างวันเราก็พกติดตัวทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วย แต่ถ้ามีเหงื่อนิดนึงนะคะ เช็ดให้แห้งก่อนแล้วค่อยทาค่ะ กับชุดนี้เซตนี้ที่ช่วยดูแลฝ้าเกดอยากแนะนำเลยด้วยใจนะคะ ที่ใช้กันมาแล้วดีมากๆ รีวิวผู้ใช้จริงก็เยอะมากๆจากทั่วประเทศที่สั่งซื้อเข้ามารวมไปถึงประเทศอื่นๆข้างเคียงประเทศลาว ก็สั่งซื้อมาจากเวียงจันทร์เช่นกันนะคะ เยอะแยะมากมาย ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำด้วย กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้ามีคำถามหรือ หรือว่ามีปัญหาเรื่องผิวนะคะ สามารถทักเข้ามาได้ที่ inbox หรือว่า ไลน์ ก็ได้ เพื่อสอบถามกันหาข้อแนะนำดีๆในการที่จะดูแลผิว เพราะนอกจากผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว คุณดูแลถูกวิธีหรือไม่ มันคือประเด็นสำคัญอีกเช่นกันค่ะ ด้วยความรักนะคะ อยากให้ทุกคนมีผิวที่สวยเนียนใสไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ